ลามีนยามาลอาจจะโดนโทษปรับลงโทษสูงสุดถึง 1 ล้านยูโรแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับลามีนยามาลแล้วหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีอายุครบ 18 ก็มีเรื่องมีราวทันทีนะครับโดยในงานวันเกิดของเขาล่าสุดเนี่ยทางด้านของยามาลครับได้มีการจ้างเหล่าบรรดาคนแคระหรือว่าผู้พิการทางด้านความสูงเนี่ยมาสร้างความ entertain ให้กับผู้คนในงานครับเรียกได้ว่าก็จ้างมากันหลายคนเหมือนกันนะสำหรับลามีนยามาลถ้านึกภาพไม่ออกก็เหมือนตลกคาเฟ่บ้านเราสมัยก่อนแล้วครับที่มักจะเอาผู้มีความผิดปกติทางด้านร่างกายเนี่ยมาขึ้นแสดงบนเวทีเพื่อหารายได้ช่วยๆกันไปในตอนนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นการสร้างความ entertain อย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนี่คืออาจจะเป็นงานของพวกเขาก็ได้ครับแต่ถ้าว่าทางสมาคมผู้มีความแคระแกรนแล้วก็มีความปกติทางกระดูกในสเปนเนี่ยหรือ ADEE เนี่ยพวกเขาเนี่ยถึงกับแถลงการประณามการกระทำของลามีนยามาลเลยนะโดยระบุว่าการจ้างผู้มีภาวะแคระแกรนมาแสดงในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่เหยียดหยามและตอกย้ำภาพจำเชิงลบต่อผู้คนเหล่านี้ พวกเขาเชื่อว่านี่อาจจะเป็นการละเมิดกฎหมายสิทธิของผู้พิการในสเปนก็ได้ และอาจจะมีโทษปรับสูงสุดถึง 1 ล้านยูโรกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับแฟนบอลเนี่ยก็มองว่านี่ก็อาจจะเป็นงานงานหนึ่งของเหล่าผู้พิการที่ทำงานหารายได้ก็ได้พวกเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะไม่เข้าใจว่าทำไมทางสมาคมเนี่ยถึงออกมาเดือดร้อนแทน และทางยามาลเนี่ยเองก็คงจะมีเจตนาที่แบบว่าช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการหารายได้ให้พวกเขาก็ได้ เพราะว่านี่ก็เป็นการจ้างงานเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะ